แหนครับท่านผู้ชมเป็นแหนสาหร่ายหางกระรอกครับที่เราจะเอาลงไปไว้ในบ่อเลี้ยงอนุบาลลูกอึ่งสารเขาเรียกว่าขี้แห้นแฮ ขี้ตะแค ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปขุดดินมา ทำอะไรสักอย่างนี่แหละ จะพา วันนี้จะปลูกข้าวนะครับ จะดำนาในบ่อเลี้ยงอึ่งเพื่อรักษา สภาพแวดล้อมให้ดูดีขึ้นมาแล้วก็ให้เป็น มีหญ้ามีเหมือนกับว่าเป็นธรรมชาติของ ที่อยู่ในบ่อนะครับ เวลาเรามีธรรมชาติแบบนี้พวกสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้จะได้ไม่เกิดความเครียดความอะไรนะครับแล้วก็นี่แหละก็เลยมาที่บริเวณนี้ครับขอบสระ ก็จะมีพวกดินพวกทรายพวก บรรยากาศแบบนี้นะครับอยู่ในขอบสระ ผมก็มองไปเห็นละนี่มีไส้เดือนด้วยพวกไส้เดือนพวกขี้ตะแคร่เนี่ยก็มีประโยชน์นะครับท่านผู้ชมนี่เป็นกล้วยๆแบบนี้ เราสามารถที่จะเอาไปไว้ในบ่ออึ่งได้ครับลองงัดดู ตัวเล็กๆสมัยเป็นเด็กก็เคยเอาไป ใส่เบ็ด ดักปลาหลด นะใส่เบ็ดเพื่อจับปลาหลด นี่จะอยู่ในนี้นะครับ เป็นไส้เดือนน้ำที่อยู่ริมน้ำตัวเล็กๆ เรื่องนี้จะมีประโยชน์ในการ ย่อยสลาย หรือว่าเป็นอาหารให้กับลูกอึ่งหรือว่าตัวอึ่งตัวพ่อแม่ผักได้ครับ เลี้ยงไว้เลยนี่ นี่ออกมาละ นี่ครับตีนกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกนี่ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าขี้แห้นแฮ ขี้ตะแค <laughs> นี่ไปเลย ไอตัวอะไรไปเนี้ย อ้าวมีกบด้วย มีกบด้วยตัวหนึ่ง ไม่ต้องเอาไปดีกว่าเดี๋ยวไปกินลูกอึ่งเราอีกนะ ไป ไปออกไป อันนี้เป็นแหนครับท่านผู้ชมเป็นแหนสาหร่ายหางกระรอกครับที่เราจะเอาลงไปไว้ในบ่อเลี้ยงอนุบาลลูกอึ่งนะครับเพื่อจะได้ ปรับสภาพให้น้ำมันมี สภาพที่โอเคขึ้นนะครับที่จริงมันก็ไม่ใช่น้ำเสียอะไรนะครับ เพียงแค่เราก็ปรับสภาพโยนลงไปเลย เมื่อกี้เห็นเขียดแวบๆตัวหนึ่ง เขียดหรืออึ่งเนี่ย เป็นเขียด อยู่ในนี้นะ <laughs> เขียดนี่มันหามันแช่งมาจริงๆนะ โอ้นี่ตัวนี้ครับ ผู้ชม นั่น เดี๋ยวจับก่อน ปึ๊บปึ๊บมาไอ้หนูมา ย้ายที่ทำการ อะจึง อะจึง ได้ละ อยู่ในมือผมเนี่ยครับ <laughs> กำลังเข้าคู่กันกำลังมีความสุข ไปอยู่นู่น นี่ก็คือต้นข้าวนะครับต้นกล้าที่อยู่ในกระถางครับท่านผู้ชม จะเอาไปปลูกลงในบ่ออนุบาลอึ่งเนี่ยครับ แล้วก็วาง น้ำตื้นๆก่อนพอข้าวมันเริ่มสูงแล้วก็ค่อยไปวางในที่ลึกๆนะครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไร เป็นเหมือนเรือนเพาะชำต้นกล้าข้าวไปในตัว พอมัน กะว่าข้าวเริ่มโตเริ่มสูงขึ้น เราก็ค่อยเอาไปวาง ในที่ที่สูงขึ้นที่น้ำลึกๆได้ครับ ฟุบนี่ เรียบร้อยแล้ว ครับนี่ก็คือ นาข้าว <laughs> นาข้าวสาธิต ครับนี่ หลายกระถางละจะหาเพิ่มอีก เจออีกแล้วครับท่านผู้ชมเป็นลูกแมงสีเสียดนะครับที่เป็นตระกูลแมงดาแต่ว่ามีขนาดเล็กตัวนี้ก็ น่าจะมีเยอะนะครับในรุ่นนี้ จะออกมาเพื่อ มาทำลายล้าง <laughs> มากินลูกอึ่งนะครับลูกออส ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรติดปากเขาอยู่นะครับน่าจะเป็นเนี่ยเห็นเลยครับเป็นลูกออสตัวเล็กๆจับมาพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมนี่ก็คือ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเราก็ยิ่งมีลูกออสน้อยๆอยู่นี่ก็มาล่าสังหารลูกออสเราแล้ว <laughs> ตัวเล็กก็กินตัวเล็ก นี่ขายแล้ว นี่เป็นซากลูกออสที่ตายแล้วนะครับ หล่นลงพื้นแล้วนี่ตัวนี้นะครับเป็นแมงสีเสียดขนาดเล็ก ส่วนนี้ก็คือซากลูกอึ่งเผานะครับที่อายุแค่3 วัน นี่ก็ต้องมาคอยเป็นอาหารให้กับแมงที่เป็นสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในบ่ออึ่งของเรานะครับท่านผู้ชมก็เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเคยนำในเรียนในคลิปก่อนๆนะครับว่าถ้าเราจะเลี้ยงอึ่งเผาก็อย่าให้มีพวกแมงสีเสียดแมงดาหรือว่าลูกแมงปอน้ำอยู่ในบ่อนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นอันตราย นี่ ตัวนี้ก็โดนกัดกินไปละหนึ่งตัวนะครับ